กระผมและคณะผู้นำชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ มาขอถ่ายภาพ บันทึกภาพ มอบเงินเบื้องต้น ห้าหมื่น บาท และเงินมาตรการเร่งด่วน สามหมื่น บาท ด้วยคุณแม่นางดีสุวรรณ ได้สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก โครงการสัจจะสงเคราะห์ ของชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันหกร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครบเงื่อนไข หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หรือ หก เดือน ท่านเป็นผู้ให้ และร่วมทำบุญกับสมาชิกท่านอื่นๆในกลุ่มตลอดมา คำว่ายิ่งให้ยิ่งได้ ผลบุญที่ท่านได้สร้างไว้ในวันนี้ครับ สมาชิกท่านอื่นๆในกลุ่ม จะได้ร่วมทำบุญ ช่วยเหลือทายาทตามเจตนาวัตถุประสงค์ที่ท่านได้แจ้งไว้ ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลท่าช้าง อำเภอพูนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยท่านประธานณัฐนรินทร์ดำรงพลภักดีเป็นผู้ริเริ่ม ก่อตั้งมาปีนี้เข้าปีที่ สิบสอง มีสมาชิกเข้าร่วมโครงการประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าราย ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ คือองค์กรแห่งการให้และการแบ่งปัน คือความตั้งใจของสมาชิกทุกคน เราจะดูแลกันตลอดไป จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ด้วยโครงการสัจจะสงเคราะห์ ซึ่งมีข้อดีหกข้อ รับตั้งแต่ เจ็ด ปีถึง เก้าสิบเก้า ปี อายุ หนึ่งร้อย ปีสมัครให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องตรวจโรค เจ็บป่วย พิการ ติดเตียง ให้อาหารทางสาย ทุกพลภาพ รับทุกสภาพร่างกาย ซึ่งมีระยะรอคอย หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน จึงคุ้มครอง